ในกรณีที่เป็นวิดีโอค่ะทุกคน อันนี้ก็จะยากขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่ง ให้เราสังเกตบริเวณที่ใบหน้าเป็นหลัก เพราะเทคโนโลยี Deepfake เนี่ยจะเป็นการ gen ใบหน้านะ เอาใบหน้าคนอื่นครอบทับลงไปที่วิดีโอ ดังนั้นการสังเกตหน้าก็เลยเป็นวิธีที่ง่ายสุดในการตรวจจับวิดีโอปลอม สังเกตการกระพริบตาดูค่ะ ว่าคนคนนั้นไม่กระพริบตาเลยเหรอคนอะไร หรือกระพริบตาดูบ่อยเกิน ดูแบบกระพริบตาดูผิดธรรมชาติเกิน อันนี้ดูปกติดีนะคะ <laughs> บอกได้เบื้องต้นค่ะว่าเป็นคลิปที่ AI สร้างขึ้น ต่อมาคือการสังเกตการเคลื่อนไหวของริมฝีปาก Deepfake บางอันก็ดูฟันมันแบบ perfect เกินนึกออกไหมยังกับนางงามนะคะ ริมฝีปากดูเป็นธรรมชาติไหม การสังเกตการหันซ้ายหันขวา ถือว่าดูเป็นธรรมชาติไหม ซึ่งคลิป Deepfake ส่วนใหญ่เนี่ยจะเห็นหน้าตรงพงาปากถั่วงาถั่วงานะคะ ไม่มีหันซ้ายหันขวา แต่เขาคงไม่ได้ปากถั่วงาแบบนี้นะ มันก็ขยับปากจริง รวมถึงให้เราลองสังเกตรายละเอียดจุดต่างๆ เช่น แก้มนะคะ หน้าผากนะคะ ดูว่าผมเออมันดูสมจริงไหมเนียนไปไหมริ้วรอยดูน้อยไปหรือเปล่า สอดคล้องอายุคนในคลิปไหม เพราะวิดีโอที่ AI ทำเนี่ยมักจะทำให้ผิวคนเรียบเนียนเกินกว่าปกติ คนแก่จะดูต้องมีริ้วรอยบ้างแหละ มีกระฝ้าบ้างแหละนะคะ สอดคล้องกับอายุค่ะ ต่อมาค่ะ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจนะคะ ให้สังเกตที่ดวงตาและก็คิ้วค่ะ รวมถึงเงาต่างๆบนใบหน้าว่าเกิดขึ้นตามทิศทางแหล่งกำเนิดแสงในคลิปวิดีโอไหมนะคะ เพราะ AI ยังไม่สามารถแสดงแสงเงาธรรมชาติได้ ในกรณีคนค่ะใส่แว่นดูว่ามีแสงสะท้อนตรงเลนส์แว่นตาไหม มีการเคลื่อนไหวมุมของแสงสะท้อนที่เปลี่ยนไปหรือเปล่า หากไม่เปลี่ยนฟันธง AI ชัวร์สุดท้ายค่ะ การสังเกตจากฉากหลังค่ะว่า เฮ้ย สมจริงปะเนี่ย มีรายละเอียดจุดไหนที่ดูผิดธรรมชาติบ้าง วิธีนี้ช่วงหลังอาจทำได้ยากขึ้นแหละ เพราะว่าคือ AI ก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้การเปลี่ยน background พื้นหลังก็ดูสมจริงมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ